คุณกำลังฟัง PodmassPodcast
สำหรับ EP 2 ของรายการในวันนี้ เราก็ยังอยู่กันที่เรื่องราวของสงครามครับ แต่รอบนี้ผมอยากถามทุกคนก่อนเลยว่า ใครจะไปเชื่อว่าสงครามหนึ่งครั้งในประวัติศาสตร์ มันสามารถเกิดขึ้นได้เพียงเพราะ หมูตัวเดียวเท่านั้น ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด หมูตัวเดียวจริง ๆ เรื่องนี้ฟังดูตลก แต่เกิดขึ้นจริง และถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ในชื่อว่า Pig War หรือสงครามหมู ย้อนกลับไปในปีคศ 1859 สถานที่คือบริเวณหมู่เกาะซานฮวน ซึ่งอยู่ตรงชายแดนระหว่างสหรัฐอเมริกากับแคนาดา ที่ตอนนั้นยังอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ ปัญหามันเริ่มจากตรงนี้ครับ เกาะซานฮวนเป็นพื้นที่ที่ทั้งสหรัฐและอังกฤษ ต่างก็อ้างสิทธิ์เป็นของตัวเอง คนอเมริกันก็เข้าไปตั้งรกรากเลี้ยงวัว ส่วนบริษัทฮัดสันเบย์คอมพานีของอังกฤษ ก็ส่งคนไปเลี้ยงหมูเลี้ยงแกะอยู่เหมือนกัน แล้วเรื่องก็ดันเกิดขึ้นในเช้าวันหนึ่งของเดือนมิถุนายนปี 1859 ชาวอเมริกันที่ชื่อเลแมนคัตเลอร์ เขาปลูกมันฝรั่งอยู่บนเกาะ จู่ๆหมูของชาวอังกฤษก็หลุดเข้ามา และแอบแทะมันฝรั่งของเขา คุณคัตเลอร์โกรธมากครับ เพราะเขาตั้งใจปลูกไว้กินจริง ๆ เขาเลยคว้านปืน แล้วก็ยิงหมูตัวนั้นตาย ถ้าเป็นเหตุการณ์ทั่วไป เราอาจจะคิดว่า โอ้ย ก็จ่ายค่าเสียหายไปสิ เรื่องก็จบแล้ว แต่ไม่ครับ ชาวอังกฤษเจ้าของหมูไม่ยอมง่ายๆ เขาเรียกร้องค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินที่คัตเลอร์มองว่าแพงเกินไป คัตเลอร์ก็เลยตอบกลับไปว่า ก็แค่หมูตัวเดียวทำไมต้องเอาแพงขนาดนั้น ผลคือเรื่องเล็กๆ ที่ควรจบในวงเลี้ยงสัตว์ ถูกขยายใหญ่โตไปถึงรัฐบาลทั้งสองฝ่าย ฝั่งอังกฤษเริ่มส่งทหารเข้ามาประจำบนเกาะ ฝั่งอเมริกาก็ไม่ยอมส่งกองกำลังเข้ามาเหมือนกัน จากหมูแค่ตัวเดียว ตอนนี้กลายเป็นทหารสองชาติ ยกพลมาเผชิญหน้ากัน บรรยากาศตึงเครียดมากครับ มีทั้งปืนใหญ่และเรือรบถูกส่งมาประจำการ ทุกคนต่างลุ้นว่านี่มันจะเกิดสงครามใหญ่ขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า แต่โชคดี แม้จะเผชิญหน้ากันอยู่นานหลายเดือน แต่ทหารทั้งสองฝั่งก็ไม่เคยยิงกันจริง ๆ เลยสักนัด มีแค่ทะเลาะโต้เถียงและตั้งค่ายเฝ้าดูกันไปมา ในที่สุด เรื่องก็ถูกส่งไปให้เจรจากันทางการทูต และในปีถัดมามีการตกลงให้เยอรมนีเข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย สุดท้ายเกาะซานฮวน ก็ตัดสินให้อยู่ภายใต้การครอบครองของสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้จึงถูกจัดจำในประวัติศาสตร์เป็นว่า สงครามหมู ซึ่งถ้ามองให้ตลกก็คือ มีแค่หมูหนึ่งตัวเท่านั้นที่ตาย แต่ไม่มีทหารคนไหนถูกสังเวยชีวิตเลย แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เรื่องสงครามหมูนี่ก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องขำๆในประวัติศาสตร์หรอกครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงความผิดพลาดของคนในตอนนั้นอยู่หลายอย่าง อย่างแรกคือ การขาดการสื่อสารที่ดี ถ้าทั้งสองฝ่ายคุยกันตรงๆ ตั้งแต่แรก เรื่องก็คงจบง่ายๆ แค่การชดใช้ค่าเสียหาย อย่างที่สองคือ อัตตาและศักดิ์ศรี อังกฤษกับอเมริกาไม่อยากถูกมองว่าอ่อนแอ เลยส่งกองทัพมาข่มกันทั้งที่ไม่มีใครอยากรบจริง ๆ และสุดท้ายคือ การใช้อารมณ์ชั่ววูบ การที่คัตเลอร์ยิงหมูก็มาจากความโกรธทันทีทันใด ถ้าใจเย็นกว่านี้ ทุกอย่างคงไม่บานปลาย บทเรียนที่เราเอามาใช้ในปัจจุบันก็คือ หลายครั้ง ปัญหาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเพื่อน หรือแม้แต่ในครอบครัว มันก็เริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ แบบนี้แหละครับ ถ้าเราใจร้อน ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล หรือไม่ยอมถอยให้กัน เรื่องเล็กๆ ก็พร้อมจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เสมอ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ สติ การสื่อสาร และการยอมลดทิฐิลงบ้าง เพราะบางครั้งการถอยแค่ก้าวเดียว ไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่หมายถึงเราช่วยกันหยุดปัญหาก่อนมันบานปลาย แล้วสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามได้ใน Flashback แล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ
คุณกำลังฟัง PodmassPodcast.